สวัสดีครับ มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผมวันนี้ทริปวันนี้นะครับหม้อข้าวอีกแล้วครับพี่น้อง วันนี้ไม่ได้ มารีวิวการซ่อมนะครับวันนี้มารีวิวนะครับ ตัวหม้อข้าวเดี๋ยวนะ ตัวหม้อข้าวระบบอิเล็กทรอนิกส์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราจะพามาเจาะนะครับเจาะเรื่อง เซ็นเซอร์นะครับที่ฝังอยู่ตรงตัว auto นะครับ auto ซึ่งหม้อพวกนี้นะครับ ก็มันจะมีตัว เซ็นเซอร์นะครับเช็คอุณหภูมิเพื่อที่จะไปสั่งบอร์ดนะครับ ควบคุมสั่งบอร์ดอีกทีหนึ่งให้ทำการตัดกรณี ข้าวสุกนะครับผมตัวนี้มันจะไม่เหมือน auto กับเหมือนกับหม้อธรรมดานะครับจะคนละแบบกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น auto แบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับอิเล็กทรอนิกส์ ครับก็คือ ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับฝังอยู่ ใต้ตัว thermo ตัวนี้จะมีสายอยู่5เส้นนะครับ ก็เส้นแรกก็คือคู่นี้นะครับที่เป็น thermofuse นะครับ2เส้น ไฟเข้าแล้วก็ไฟออกนะครับ thermofuse นะครับ ตัวไอ้นี่ตัว thermofuse ตัวนี้ก็ต่อจากทริปที่แล้วนะครับที่ว่าเป็น thermofuse 2ตัวนะครับ แล้วอีกสายอีกเส้นหนึ่งก็เป็นสาย ground นะครับเส้นที่3คือสาย ground เส้นที่4ที่5นะครับจะมีอีกหนึ่งคู่นะครับที่เป็นสีดำ นะครับที่เป็นสีดำ เดี๋ยวจะวิ่งคู่กันมานะครับ มาหาบอร์ดนะครับ มันจะมาเข้าตรงนี้นะครับแต่ทริปนี้เราได้ถอดออกนะครับแล้วเอาสายมิเตอร์มาต่อนะครับ จะมาดูการทำงานของเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับว่าทำหน้าที่แบบไหนยังไงนะครับตอนนี้เราก็ได้ต่อเข้าไปที่มิเตอร์ดิจิตอลนะครับเพื่อที่จะได้เห็นตัวเลขนะครับ ก็คือตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับก็เป็นเซ็นเซอร์จับ ลักษณะเดียวกับเป็นเทอร์มิเตอร์อะไรประมาณนั้นนะครับผมเขาก็มา ใส่ใต้ตัว auto นะครับเพื่อทำการเช็คอุณหภูมินะครับ ก็เพื่อที่จะว่า อุณหภูมิถึงจุดหนึ่งแล้วนะครับเขาก็จะมีหน้าที่สั่งให้บอร์ด ตัดการทำงานนะครับกรณีข้าวสุกนะครับ กรณีข้าวสุกแล้วน้ำในหม้อเริ่มแห้งนะครับอุณหภูมิความร้อนเริ่มสูงขึ้นนะครับเขาก็จะสั่งตัด นะครับก็จะมีตัวนี้จะเป็นตัว สั่งนั่นเองนะครับเช็คอุณหภูมิแล้วก็สั่งไปที่ตัวเมนบอร์ดนะครับ ตัว ไมโครโปรเซสเซอร์นะครับผมวันนี้เราก็จะมาดูการทดสอบ วันนี้เราก็จะมาทดสอบนะครับการทำงานนะครับ ตัวนี้นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 36K นะครับ 36K 36.1 .2 .3 แล้วแต่อุณหภูมิปัจจุบันด้วยนะครับถ้าอากาศร้อนมากตัวเลขอาจจะจุด 3 .4 .5 แล้วแต่นะครับมันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงถ้าตัวเลขข้างหลังนะครับแต่ข้างหน้ามันจะนิ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมา ทดสอบการทำงานกันนะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้ก็ตามนี้เลยนะครับ มิเตอร์นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอุปกรณ์ที่ทำความร้อนนะครับ เราจะใช้หัวแรงครับ เราจะใช้หัวแรง นะครับ คือตอนนี้ตัวเซ็นเซอร์ก็ฝังอยู่ใต้ตัว body ตัวนี้นะครับเราก็จะหัวแรงเนี่ยจี้ลงไปที่ตัว body นะครับ นี่นะครับจี้ลงไป แล้วก็รอสักพักนะครับ นี่นะครับ อุณหภูมิเริ่มเข้าไปที่ตัวเซ็นเซอร์แล้วนะครับเขาก็จะลดลงนะครับ อย่างเช่นว่าบอร์ดตัวนี้นะครับ อย่างเช่นว่าบอร์ดตัวนี้เขาทำงานที่30องศานะครับพอ30องศาแล้วสั่ง ให้ทุกอย่างตัดการทำงานนะครับ ก็คือข้าวสุกนะครับ ก็แล้วแต่ค่าของบริษัทที่เขาตั้งมาและทดสอบมานะครับ แต่ละยี่ห้อจะไม่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้พอเจอความร้อนปุ๊บอุณหภูมิจะวิ่งลงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาหัวแรงออกจากตัว body นะครับ เดี๋ยวสังเกตตัวเลขนะครับ สังเกตตัวเลขสักพักเขาจะนิ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้มือช่วยระบายความร้อนนะครับ นี่นะครับ พออุณหภูมิเริ่มลดลง นะครับ ถ้าอุณหภูมิเพิ่มนะครับ ค่าต้านทานจะลดนะครับตัวนี้ แต่ถ้าอุณหภูมิเริ่มลดลง เริ่มไอตัว thermo เริ่มเย็นตัวลงนะครับ อุณหภูมิก็จะวิ่งขึ้น นะครับ ตอนนี้วิ่งขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าเราได้เอาหัวแรงออกแล้วนะครับความร้อนที่ตัวเซ็นเซอร์เริ่มที่จะระบายออกนะครับ ก็ เขาก็จะเริ่มเย็นตัวลงนั่นเองนะครับ อุณหภูมิก็จะวิ่งขึ้น นะครับ ก็ ตัวเซ็นเซอร์พวกนี้นะครับ ผมก็จะมีค่าของเขาอยู่นะครับ เวลาสั่งซื้ออาจจะต้องดูค่าเดิมด้วยว่ากี่ K นะครับผม อีกส่วนหนึ่งนะครับ อาการที่ว่าหม้อข้าว ตัดการทำงานก่อนนะครับ ผมก็อาจจะมีผลเกี่ยวกับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ด้วย อาจจะเซ็นเซอร์เสื่อมแล้วก็ สั่งตัดเร็วกว่าปกติข้าวดิบอะไรก็ประมาณนั้นก็มีส่วนนะครับ ถ้ากรณีมันเสื่อม ตัวนี้เป็นการเช็คเบื้องต้นนะครับผม การเช็คเบื้องต้นถ้าวิ่งขึ้นวิ่งลงได้แบบนี้นะครับ เซ็นเซอร์ไม่เสียนะครับ แต่ถ้าวัดแล้วไม่ขึ้นเลยนะครับ ไม่ขึ้นเลยนะครับ ก็คือเซ็นเซอร์ขาดนั่นเองนะครับผม เซ็นเซอร์ขาดนั่นเองนะครับก็เซ็นเซอร์ขาดก็คือ ถ้าว่าจะหน้าจออาจจะฟ้องเป็นโค้ดอะไรหรือเปล่ายังไม่มั่นใจเนาะแต่ว่าน่าจะมีโค้ดขึ้นที่หน้าจอของตัวหม้อข้าวนะครับ จะมีโค้ดขึ้นที่หน้าจอตรงนี้นะครับ นี่ครับ แต่ตรงนี้เรายังไม่มีข้อมูลนะครับว่าถ้าเซ็นเซอร์ขาดมันขึ้น โค้ดอะไรนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลยังไงเราก็จะมารีวิวกันเนาะ ตอนนี้อุณหภูมิยังอุ่นๆนะครับ ที่ body ยังอุ่นๆนะครับ สังเกตว่าตัวเลขยังวิ่งนะครับ ตัวเลข นะครับ นะครับ เขาก็จะวิ่งไปจนถึงค่าเดิมนะครับ เมื่อกี้จะเป็น 36 นะครับ แล้วก็จะนิ่งอยู่ที่ 36 ตอนนี้ความร้อนยังค้างอยู่ที่ตัว auto นะครับ ตัวใช้มือจับช่วยระบายความร้อนนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ มันก็เริ่มขึ้นมาที่ 32 แล้วนะครับ เริ่มขึ้นมาที่ 32 แล้ว เขาก็จะวิ่งไปจนถึง 36 นะครับ 36 ค่าเดิมนะครับ โดยประมาณนี้นะครับผมก็ ขึ้นมา 33 แล้วครับ ก็จะวิ่งไปช้าๆนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับสภาพอุณหภูมิปัจจุบันด้วยนะครับ อากาศขององศาในปัจจุบันก็จะมีผลนะครับผม 33.5 นะครับ ตัวนี้เป็นความต้านทานมันนะครับ ไม่ใช่องศานะครับผม ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมการทดสอบนะครับตัวนี้ตัวเลขจะวิ่งช้ามากนะครับ เราก็เลยเอาแค่นี้ก่อนเนาะก็เป็นการทดสอบเซ็นเซอร์ของ หม้อข้าวระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมก็ คลิปนี้นะครับผมก็ไม่ได้เป็นคลิปซ่อมนะครับเป็นคลิป ทดสอบเซ็นเซอร์นะครับก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็การทดสอบเซ็นเซอร์หม้อข้าว ระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ ผมขอขอบคุณครับ